หน้าตรงๆได้
เนี่ยมันเข้าอารมณ์แฟนเก่าปะเนี่ย
อย่างเช่นแฟนเก่านี่ไงแฟนเก่าหรือกิ๊กหรือแบบแอบชอบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
พิมพ์ไว้ในใจจากกันนะคะ
ถูกครับ
วันนี้ข้อความเป็นไงบ้างคะ
โอ้ เรียกอย่างนี้ดีกว่าถล่มทลาย
ถล่มอีกแล้ว
ผม refresh เท่าไหร่มันก็ไม่หยุดฮะ
นี่ คือต้องบอกคุณผู้ฟังว่าวันนี้มันเป็น inner ของน้องแนนเองนะคะถ้าไปจะใส่อารมณ์มากไปหรืออะไรอย่างนี้ก็อย่าถือสาเพราะว่าเคยเจอกับประสบการณ์จริง
inner มาก เฮ้ย มันไม่ได้ใส่อารมณ์พี่แนนมันเอาความจริงมาพูดให้คุณได้ฟัง
อ๋อเหรอ inner พี่ไม่มีประสบการณ์แบบนี้พี่อาจจะไม่ค่อยเข้าขากับไปนะคะ
ใช่เหรอ จริงเหรอ
<laughs> โอ้โหไม่อยากจะเล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังไมค์โอเคปะ
โอเค
หัวข้อเราวันนี้นะคะ Cool Society ให้คุณมาแชร์ว่าคุณจะรับได้ไหมถ้าแฟนของคุณเนี่ยมีแฟนเก่าเป็นเพื่อนสนิทหรือพูดง่ายๆว่าเขาเลิกกันไปแล้วแต่เขายังเป็นเพื่อนกัน
ครับ ฮะ เขาเป็นเพื่อนกันคือเขามีแฟน
ไม่ใช่เพื่อนธรรมดาด้วยนะเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
แฟนเราเนี่ยมีแฟนเก่ามาพูดคุยมีปัญหากับเราปรึกษากันมี
อยู่ในแก๊งเดียวกัน กินข้าวด้วยกันเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันเที่ยวต่างประเทศด้วยกันคือยังเป็นแก๊งเดียวกันหรือบางทีไปกับเราด้วยอ่ะ ถ้าถามใครก่อนดี
ถามพี่แนนดีกว่า
ถามพี่ใช่ป่ะคะ
พี่แนน
ค่ะ
ถ้า แฟนของพี่แนนมีแฟนเก่าเป็นเพื่อนสนิท
ไม่ต้องถามเข้าใจคำถามแล้วแต่ว่าเอาแบบตอบจริงหรือตอบสร้างภาพอ่ะ
เอาแบบตอบจริงๆผมอยากรู้สร้างภาพก่อนได้ละ
ถ้าตอบสร้างภาพเนี่ย
ปากผู้หญิงอ่ะ
รับได้
รับได้ทำไมรับได้
ใช่ ก็ในเมื่อมันเป็นอดีตไม่มีใครลบอดีตได้นึกออกป่ะ
ฮะ
ถ้ามันผ่านไปแล้วก็แล้วกันไปในเมื่อ
เชื่อใจไหมเชื่อใจแฟนไหม
เชื่อต้องเชื่อถ้าเรารักใครเนี่ยพี่จะให้พร้อมความไว้ใจเชื่อใจและไม่ระแวงไม่งั้นไม่มีความสุข
ใช่
จริงนี่แบบที่เป็นอุดมคติ
อ่ะ
แต่ถ้าเป็นหลักการทางพฤตินัยพฤติกรรมแล้วบางทีเราแอบเห็นแฟนเก่าของแฟนเราเข้ามาวอลแวร์ใน
พฤติกรรม
Facebook มันก็มีบ้าง
อันนี้แค่ Facebook นะถ้าอยู่ดีวันดีคืนดีนั่งกินข้าวอยู่โทรศัพท์มันดังแล้วเป็นหน้าแฟนเก่าขึ้นมาเป็นชื่อแฟนเก่าฟึบ
ค่ะ ต้องรับนะเราต้องรับถ้าเขาไม่รับนี่บ้านแตก
ก็ รับ ถ้าไม่รับนี่งานเข้า
ไม่รับงานเข้าเส
เห็นไหม
มันถือว่าผิด
ระแวงไหม
ไม่ได้ระแวงแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนรับได้ดี
ก็รับได้ฮัลโหลกินข้าวอยู่กับแนนนู่นนี่นั่น
ได้อย่างนี้ได้โอเค happy ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่รับหรือเดินไปรับที่อื่นอะคุยเรื่องอะไรทำไมเรารู้ไม่ได้ถ้าเป็นเพื่อนมันต้องคุยได้
เปล่าไม่มีอะไรก็ไม่ได้อยากคุยอะไรไม่รู้โทรมาทำไม
กลัวเธอหึงอะไรเงี้ยเหรอถ้ากลัวเราหึงก็ต้องรับต่อหน้า
สู้เธอรับอันนี้เป็นโทรศัพท์นะถ้าเป็นข้อความอ่ะอยู่ดีส่งข้อความมา
ค่ะ อืม
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
อืม
สบายดีไหมไม่ได้เจอกันนานในวันไหนนัดกัน
ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพื่อน just friend
ถ้าส่งข้อความก็เราก็พิมพ์คุยแฟนแล้วก็
ถ้ามีเริ่มมีคิดถึงนะนี่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีอยู่แล้วแฟนเก่ามาจะรู้หน้าที่รู้จุดยืนอยู่
รู้ limit อ๋อค่อยๆเสียบ
ส่งมาแบบต้อเรื่อยๆว่าแบบ
<laughs> เออเออ
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
เออ
ไม่ค่อยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายใจเฮ้ยเป็นไรอ่ะเล่าให้เราฟังได้
อ้าวชิเป๋มีปัญหาครอบครัว อ๋อแฟนเขาจะมารูปแบบนี้เหรอคะ
อยากปรึกษาเล่าได้นะถ้าอยากเล่า
อ
มีอะไรไม่สบายใจบอกได้
ื ม เพราะแฟนเก่าจะเข้าใจเราที่สุด
สักวัน ถูกป่ะ
เออ
เข้าใจที่สุดก็ได้เสร็จแล้วไงแล้วพิมพ์กันไปพิมพ์มาวันดีคืนดี
เออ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 
ลบข้อความนั้นหายไป
อ๋อ
ยังไง
ไม่รู้ไม่เคยอ่านข้อความโทรศัพท์คนอื่นิอืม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 
สมมต แบบ คุยกันมาแบบปึ๊บหนึ่ง
ไม่คิดอะไรนะมันอาจจะยาวหรืออาจจะกลัวเราอ่าน
ทำไมเวลาเปิดอ่านแล้วมันจะย้อนขึ้นไปอันหนึ่งต้องเลื่อนลงมาอันสุดท้ายเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นข้อความสุดท้ายล่าสุดก่อนมันไม่ได้ขึ้นข้อความเก่า
อ๋อแล้วไงอ่ะ
เอาแล้วเขาลบทำไมอ่ะทำอะไรหลักฐาน
อ๋อหลักฐาน นี่ inner อีกแล้วนะเนี่ย
ไม่อินอันนี้คือแบบยกเคส
เออเฮ้ยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวพี่งงเดี๋ยวพี่จะต้องไปเข้าข้างไป
คือผมเนี่ย คือผมอะไม่ชอบ
นี่ชัดเจน ไม่ชอบ รับไม่ได้
หน้ายังไม่อยากมองเลย
โอ้โห
ได้ยินชื่อก็แบบ
น้องผมแมนมากครับ
ได้ยินชื่ออะ
เออ
เส้นเลือดที่หัวมันแบบปุบแล้วอะ
เหรอทำไมอะคะ
คือมันเหมือนแบบคือไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ใช่แบบว่าเกลียดเขาอยู่ดีไปเกลียดเขาโดยไม่มีเหตุผลแต่ว่ามันมี
อืมอืม ค่ะ
ยังไงแฟนเราก็อยู่เขามาก่อนอะ
เออเขาเคยรักกันมาก่อน
เขารักกันมาก่อน
เห็นแล้วมันเหมือนมีมีดมากรีดแทงใจอย่างเงี้ยเหรอ
แม่งกระตุกอะ กระตุกมันกระตุ
<laughs> มันกระตุก
ก ในหัวใจมันกระตุกอะ
เอาง่ายๆหึงอะ
หึง
ชัดไหม
ชัดหึง
หึงแฟนเก่าของแฟนเราอะเหรอแต่มันเป็นอดีตไปแล้วหึงทำไมอะ
เขาดีไหมเขามาดีไหม มาแบบมาคุยแบบปกติถามทุกสุขดิ
ก็เป็นเพื่อนไงเพื่อนก็ต้องดีกับเราอยู่แล้วเออ
อยู่นี่ มันแบบมันไม่ได้พี่ไม่ได้
ถ้าสมมติพี่เป็นแฟนไปอะแล้วไปก็หึงหึงก็บอกเฮ้ยอย่าคิดมากไม่มีอะไรเป็นเพื่อนกันเขาก็มาด
ครับ มันีมาดี
เขาก็ดีกับเรา
ดีไม่เลิกไหม
อุ้ย
ดีแล้วจะเลิกกันทำไม
<laughs> อ๋อ
จะมามีแฟนใหม่ทำไมก็ต้องมีอะไรไม่ดีดิมันถึงจะแบบนี่
อ๋อ
ถูกเปล่า
เขาก็ไม่ได้ดีนักหรอกแต่เขายังเป็นเพื่อนเราอยู่ไงเราคบไม่ได้หรอ
โอ้โห
นั่นนั่นนั่นเห็นว่า
มันเจอคำนี้แล้วมันแบบ
และถ้าเขาทำงานที่เดียวกันหรือเรียนที่เดียวกัน
อันนี้ยิ่งหนักนะเพราะคนมันต้องเจอกันทุกวัน
ใช่ เออ
แล้วมันแบบคุยกันตอนไหนก็ไม่รู้แล้วเราก็ทำงานนึกออกป่ะแล้วไม่ได้อยู่ที่เดียวกันคือไว้ใจไหมไว้ใจแต่ว่าไอ้ความใกล้ชิดเนี่ยมีหลายข้อความที่ส่งมาบอกว่ารักแท้มันแพ้ใกล้ชิด
อืม อืมอืม อืม มีคำหนึ่งถ่านไฟเก่า
เป่าๆก็ติด
แค่เป่าเป่าก็ติดคำนี้เจ็บอ่ะ
แค่เป่าก็ติดแล้วสะกิดนิดนึงคนเคยอ่ะ
เออ จริงเหรอ
คนเคยม้าเคยขาคนเคยขี่ใช่
เฮ้ย <laughs> คนเคยค้าม้าเคยขี่
คนเคยขาม้าเคยขี่ คนเคยขาม้าเคยขี่ ยังไงมันแบบ
<laughs> โอ้ตาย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 
แค่มองตาก็รู้แล้วว่าคิดอะไรอ่ะไม่ต้องพูดนึกออกปะ
เออ
ซึ่งเราก็เป็นเหมือนกัน
อ่ะ อ่ะ ไปมองในมุมพี่พี่เป็นชะนีนะพี่จะอธิบายว่าถ้าเกิดเรายังมีอะไรกับแฟนเก่าเราไม่คบคือเราไม่เลิกกับเขามาคบกับเธอหรอกเธอต้องไว้ใจเราดิ
ก็ไว้ใจไงแต่ว่าเวลาไอ้พวกเกาะแกะปิงทั้งหลายเนี่ย
เออ เออ
รับไม่ได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาคุยกันต่อคุณผู้ฟังมาแชร์นะคะ
เฮ้ยหนักกว่านี้อีกนะผมมีอะไรเยอะ